ติ ขัดอัญชลีอันทิวลังอายาจะอาสา สันติตาสัตตาปราชกชาติกา เตเสตุตัมมังอนุกัมปิมังปะจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัปปะเกนานัปปิเมธาวี ปาปะเตนะวิจักขโน สอุทธาเปติอัตตานัง อุรังอัคคิงวสันธมันติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อฉลองศรัทธา และประดับสติปัญญา ของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ขวนขวายในการบำเพ็ญกุศล มีการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา ด้วยมีความปรารถนา เพื่อที่พัฒนาชีวิตของตนเอง ให้ประสบผลสำเร็จ คือความสุขและความเจริญ วัฒนาสถาพรตลอดไป ในโอกาสบัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเพิ่มพูนสติปัญญา ให้มีความรอบรู้ในหลักธรรม ทางพระพุทธศาสนา นำมาเป็นหลักปฏิบัติ เพื่อกำจัดความทุกข์ และนำความสงบสุขมาสู่ตนเองสืบต่อไป พระธรรมเทศนา ที่จะได้นำมาแสดงในโอกาสนี้ มีชื่อเรื่องว่าการสร้างหลักฐาน ตามพระพุทธธรรมเทศนาบรรหารของสมเด็จพระบรมศาสดา ที่ได้อัญเชิญมาเป็นหัวข้อเทศนาในเบื้องต้นว่า อัปปะเกนะปิเมธาวีเป็นต้น แปลความว่า บุคคลผู้มีปัญญา พิจารณาไตร่ตรองเหตุผล ย่อมสามารถที่จะตั้งตนได้ ด้วยการใช้ทรัพย์ต้นทุนแม้เพียงเล็กน้อย ดุจคนก่อไฟ ใช้เชื้อไฟเล็กน้อย แล้วขยายเพื่อเป็นกองใหญ่ฉะนั้น ในพระพุทธสุภาษิตนี้ มีข้อความที่ได้นำมาอธิบาย สองประการคือ หนึ่ง บุคคลมีปัญญาพิจารณาไตร่ตรองเหตุผล คือคนประเภทใด สอง วิธีสร้างหลักฐานทางชีวิต ด้วยการใช้ทรัพย์ต้นทุนเพียงเล็กน้อยนั้น มีวิธีการปฏิบัติอย่างไร ณ บัดนี้จะได้อธิบายขยายความตามไปโดยลำดับ ขอท่านท่านสาธุชนทั้งหลาย โปรดสำรวมจิตสำรวมใจ ตั้งใจฟังอธิบายโอกาสต่อไป ปัญหาข้อที่หนึ่งที่ว่า บุคคลมีปัญญาพิจารณาไตร่ตรองเหตุผลคือคนประเภทใด นั้นขอวิสัชนาดังนี้ว่า บุคคลมีปัญญาพิจารณาไตร่ตรองไตร่ตรองเหตุผลนั้น หมายถึงผู้มีความฉลาดรอบรู้ ผู้มีความฉลาดรอบรู้ ความรู้ต่างๆ เช่น รู้จากบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์เป็นต้น และปัญญานั้นจะเกิดขึ้นเองหาได้ไม่ ผู้ที่ต้องการมีปัญญา จะต้องมีการประกอบด้วยเหตุผลสามประการคือ ประการที่หนึ่ง ต้องมีสุตตะ คือมันสดับตรับฟัง หรือการศึกษาเล่าเรียน จึงจะเกิดปัญญาได้ เรียกว่ามีสุตตมยปัญญา แปลว่าปัญญาเกิดจากการฟัง เช่นญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย มันสดับตรับฟังพระธรรมเทศนา จากพระสงฆ์องค์แสดงธรรมเหล่านี้เป็นต้น ก็จะมีปัญญารู้เรื่องราวต่างๆในทางพระพุทธศาสนา สามารถนำมาประพฤติปฏิบัติได้ ประการที่สอง ต้องมีจินตะ คือเมื่อฟังแล้วรู้จักคิดใคร่ครวญเหตุผล จึงจะทำให้เกิดปัญญา เรียกว่าจินตมยปัญญา แปลว่าปัญญาเกิดจากการคิด เช่นญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ฟังพระธรรมเทศนาจากพระสงฆ์แล้ว ก็หมั่นคิดตริตรองหาเหตุผล ก็จะเกิดความเข้าใจแจ่มแจ้ง มีความเฉลียวฉลาดขึ้น ลำพังฟังอย่างเดียว แต่ไม่รู้จักคิด ไม่รู้จักหาเหตุผลในเรื่องที่ตนฟังนั้น จะไม่มีปัญญาเฉลียวฉลาดสูงขึ้น ประการที่สามต้องมีภาวนาหมายความว่า เมื่อฟังและคิดในเรื่องต่างๆแล้ว ต้องมีการอบรม และฝึกหัดปฏิบัติในเรื่องนั้น เรียกว่าภาวนามยปัญญา แปลว่าปัญญาเกิดจากการฝึกฝนอบรมตน เช่นญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้ว จะต้องปฏิบัติด้วย จึงจะเกิดความฉลาดให้สูงขึ้น เช่นฝึกปฏิบัติสมถกรรมฐาน คือการทำจิตใจของเราให้สงบ เช่นการกำหนดลมหายใจ หรือภาวนาว่าพุทโธดังนี้เป็นต้น หรือปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน คือการใช้ปัญญาพิจารณาเห็นสภาพความเป็นจริงของชีวิต เช่นพิจารณาเห็นไตรลักษณ์ ได้แก่อนิจจัง คือความไม่เที่ยงในสังขารร่างกายของบุคคลเรา ทุกขังความเป็นทุกข์ อนัตตาความเป็นไม่ใช่ตัวตนตัวเราตัวเขาเหล่านี้เป็นต้น สำหรับปัญญาข้อที่สองที่ว่า วิธีสร้างหลักฐานชีวิต ด้วยการใช้ทรัพย์ต้นทุนเพียงเล็กน้อยนั้น มีวิธีคิดปฏิบัติอย่างไร ขอวิสัชนาว่าการประกอบอาชีพเพื่อสร้างฐานะในทางโลกนั้น มีหลายสาขา เช่น เกษตรกรรมคือการทำเรื่องสวนไร่นา ราษฎรชาวไทย มีอาชีพประกอบเกษตรกรรมทำนาเป็นต้น จำนวนมากเกือบค่อนประเทศ อุตสาหกรรม ได้แก่การทำงานด้วยแรงงานในโรงงาน อุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ประเทศไทยมีโรงงานต่างๆมาก ทั้งที่เป็นโรงงานของคนไทย และเป็นโรงงานที่ชาวต่างชาติต่างประเทศมาลงทุนสร้างขึ้น และคนไทยจำนวนมากได้ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ มีรายได้ที่ดีขึ้น พาณิชยกรรมได้แก่การค้าขายสินค้าต่างๆ เช่น ค้าขายสินค้าใน ห้างร้านใหญ่จนถึงร้านปลีกย่อย ซึ่งประชาชนชาวไทยในปัจจุบัน ได้ประกอบอาชีพค้าขายหารายได้มากขึ้น การรับราชการหมายถึง การรับราชการในกระทรวงทบวงกรมต่างๆ เช่นเป็นข้าราชการพลเรือน เป็นทหาร เป็นตำรวจ และพนักงานในวิสาหกิจต่างๆเหล่านี้เป็นต้น การประกอบอาชีพต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และรับราชการดังกล่าวมาแล้ว ล้วนแต่เป็นอาชีพที่ดี สามารถสร้างหลักฐานชีวิตได้ทั้งนั้น ข้อสำคัญอยู่ที่บุคคลผู้ประกอบอาชีพแต่ละสาขา จะต้องมีคุณสมบัติสี่ประการ เรียกว่าหัวใจของเศรษฐี สี่ข้อคือ อุอากะสะ หัวใจเศรษฐีข้อที่หนึ่งอุได้แก่ อุฏฐานสัมปทาแปลว่า มีความขยันในการทำงาน แสวงหาทรัพย์ไม่เกียจคร้าน ข้อที่สองอา ได้แก่อารักขสัมปทา ก็คือการรักษาทรัพย์ เมื่อแสวงหาทรัพย์มาได้แล้ว รู้จักใช้จ่ายใช้สอย อดออมไม่ใช้สุรุ่ยสุร่าย รู้จักเก็บรักษาทรัพย์ไว้ หัวใจเศรษฐีข้อที่สามได้แก่ กัลยาณมิตรตาแปลว่า รู้จักคบเพื่อนเป็นคนดี เพราะเพื่อนที่ดีนั้น จะนำจะ มาช่วยสนับสนุนการสร้างฐานะให้เจริญขึ้น แต่ถ้าไปคบกับคนชั่วเพื่อนชั่ว เช่นนักเลงเหล้า นักเลง หญิงนักเลงการพนัน เพื่อนชั่วเหล่านี้ จะชักจูงให้เราไปประพฤติชั่วเสียหายได้ เสื่อมเสียทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทอง เราเห็นตัวอย่างอยู่ทุกวัน กลายเป็นคนติดอบายมุข ไม่สามารถสร้างหลักฐานอาชีพให้เจริญก้าวหน้าได้ ซึ่งมีตัวอย่างมากมายในสังคมของกลุ่มของเราในปัจจุบันนี้ หัวใจเศรษฐีข้อที่สี่สะ ได้แก่สมชีวิตา แปลว่าเลี้ยงชีวิตของที่ของเราให้พอเหมาะ คือเหมาะสมกับฐานะของตนเอง ไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป หรือไม่ตระหนี่จนเกินไป ผู้ที่รู้จักฐานะของตนเองเช่นนี้ ประกอบอาชีพสร้างฐานะให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย การประกอบอาชีพต่างๆนั้น ผู้ประกอบอาชีพต้องมีคุณสมบัติ คือกะสะ อุอากะสะ ซึ่งแปลเป็นไทยคำไทยได้สี่ประการคือ หนึ่งขยัน สองรักษา สาม คบคนดี สี่ มีการเลี้ยงชีพที่เหมาะสม เมื่อมีคุณสมบัติสี่ประการนี้แล้ว ก็จะสามารถประสบความสำเร็จในการสร้างหลักฐานและชีวิตของตนได้ อันหนึ่ง ในการสร้างหลักฐานชีวิตนั้น เมื่อมีคุณสมบัติสี่ข้อดังกล่าวแล้ว จะต้องมีคุณธรรมสำหรับอีกประการหนึ่ง กำกับในการสร้างฐานะนั้นก็คือ การใช้ปัญญาพิจารณาในการประกอบอาชีพนั้นๆด้วย เพราะการใช้ปัญญานั้น จะทำให้ผู้ประกอบอาชีพแต่ละสาขา รุดหน้าไปไกลได้กว่าคนที่ไม่ใช้ปัญญาในการประกอบอาชีพนั้นๆ เพื่อให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ฟังตัวอย่างผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด ใน ในการประกอบอาชีพ สามารถสร้างฐานะ ได้มั่งคั่งอย่างรวดเร็ว จึงขอยกตัวอย่างเศรษฐี ที่มีปัญญาในนิทานชาดก ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเล่าไว้ มาเล่าให้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้สาธุชนทั้งหลายได้ตรับตับฟัง ในอดีตกาลมานานแล้ว ในเมืองพาราณสี มีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่า จุลกะเศรษฐี เปเป็นไทยว่าท่านเศรษฐีน้อย ท่านเศรษฐีผู้นี้ มีความรู้พิเศษในทางโหร คือสามารถดูดวงดาวทำนายเหตุการณ์ต่างๆได้ในชีวิตของตนของคนได้ วันหนึ่งท่านเศรษฐีเดินทางไปเฝ้าพระราชาในพระบรมมหาราชวัง พร้อมกับชายหนุ่มผู้เป็นคนรับใช้ติดตามไปด้วย ปรากฏว่าในระหว่างทางนั้น มีหนูมีหนูตัวหนึ่งนอนตายอยู่ ท่านเศรษฐีมองดูหนูตายตัวนั้น แล้วก็ตรวจดูดวงดาวในตำราโหราศาสตร์ ประกอบพูดขึ้นมาลอยๆว่า หนูตายตัวนี้ คนที่มีสายตายาวคือหมายถึงว่ามีปัญญานั่นเอง สามารถที่จะนำไปเป็นต้นทุน ประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้ ชายหนุ่มผู้มีฐานะยากจนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนใช้ของเศรษฐี ได้ยินเศรษฐีทำนายเหตุการณ์ดังนั้น ก็ต้องการจะพิสูจน์คำทำนายของเศรษฐีนั้นขึ้นมา แล้วนำเอาหนูไปในตลาดเอาไปขายให้คนเลี้ยงแมวคนหนึ่ง ได้เงินค่าตอบแทนจากคนเลี้ยงแมวราคาที่ต่ำที่สุดก็คือ กากนิก เงินราคากากนิกหนึ่งนี้เป็นมาตราเงินของอินเดียในสมัยโบราณ มีราคาเท่าต่ำที่สุด หากเทียบกับเงินไทยในสมัยโบราณเมื่อห้าสิบกว่าปีมาแล้วก็ประมาณหนึ่งสตางค์ประมาณนี้เนาะ เทียบกับเงินไทยในปัจจุบัน กากนิกหนึ่งก็เท่ากับเท่ากับหนึ่งบาท เมื่อชายหนุ่มคนรับใช้ของเศรษฐี ขายหนูตายได้เงินมากากนิกหนึ่งแล้ว ก็ใช้ปัญญาคิดที่จะเอาเงินนั้น ไปลงทุนต่อยอดหารายได้เพิ่มขึ้น จึงทำเอาเงินกากนิกจึงนำเอาเงินกากนิกหนึ่งนั้น ไปซื้อน้ำอ้อยได้งบหนึ่ง เมื่อได้อ้อยงบมาแล้ว เขาก็นำหม้อน้ำใส่น้ำดื่ม แล้วนำเอาน้ำอ้อยงบกับน้ำดื่มไปแจกแก่นายมาลาการ คือช่างจัดดอกไม้ในพระราชวังนั่นเอง ซึ่งไปนะ หาดอกไม้ในป่ากำลังเดินเข้าวัง เมื่อพวกเขาได้ดื่มน้ำและได้บริโภคน้ำอ้อยที่ได้รับแจกเช่นนั้น ก็กล่าวขอบใจ ชายหนุ่มคนใช้ แล้วก็ตอบแทนน้ำใจของเขา ด้วยการให้ดอกไม้แก่ชายหนุ่มคนละกำ ชายหนุ่มได้เอาดอกไม้ที่ตนได้รับนั้น ไปขายได้เงินมาเพิ่มขึ้น แล้วเอาเงินค่าดอกไม้ที่ตนได้รับเพิ่มขึ้นนั้น ไปซื้อน้ำอ้อยให้มีจำนวนมากขึ้น และนำน้ำอ้อยกับน้ำดื่มไปแจกแก่พวกช่างดอกไม้ในวัง ซึ่งเป็นซึ่ง ไปกับดอกไม้แล้วเดินทางกลับเข้าวังเช่นในวันก่อน พวกช่างดอกไม้ได้กล่าวขอบใจ ชายหนุ่มแล้วก็แบ่งดอกไม้ให้เขาเพิ่มขึ้น คือให้คนละกำครึ่งนั่นเอง ชายหนุ่มคนนี้ก็ได้ดอกไม้จำนวนมาก แล้วนำเอาไปขาย สามารถหาเงินได้จากการขายดอกไม้เป็นจำนวนเงินแปดกหาปณะ ถ้าเปรียบเทียบกับเงินไทยก็ราคาหนึ่งตำลึงก็คือประมาณสี่บาท เมื่อเขามีเงินแปดกหาปณะ ก็คิดเป็นเงินไทยได้สามสิบสองบาทแล้ว ก็พยายามหาเงินให้มากขึ้นต่อไป ต่อมาวันหนึ่งมีพายุแรงฝนตกหนักในพระราชอุทยาน มีกิ่งไม้และใบไม้แห้งหล่นลงเกลื่อนทั่วบริเวณ คนเฝ้าสวนมองดูพระราชอุทยานซึ่งรกไปด้วยกิ่งไม้ และใบไม้แห้งเหล่านั้นแล้ว ก็ยืนทอดถอนหายใจ คิดไม่ออกว่าจะทำความสะอาดพระราชอุทยานได้อย่างไร พอดีชายหนุ่มคนรับใช้ของเศรษฐีผู้มีปัญญา ก็ได้เดินเข้ามาในพระราชอุทยาน พอเขาเห็นกิ่งไม้และใบไม้แห้งหล่นอยู่เกลื่อนเช่นนั้น เขาก็มองเห็นทางที่จะได้เงินทันที เพราะเขาเป็นคนมีปัญญา เขาจึงอนุญาตคนเฝ้าสวน เขาจึงขออนุญาตคนเฝ้าสวน ขอทำความสะอาดพระราชอุทยานให้ คนเฝ้าสวนก็อนุญาตให้ด้วยความเต็มใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วชายหนุ่มคนรับใช้ก็รีบไปที่สนามเด็กเล่น นำเอาน้ำอ้อยไปแจกพวกเด็กที่กำลังเล่นสนุกสนานอยู่ในสนามนั้น แล้วก็ขวนขวาย ชวนแล้วก็ แล้วก็ชวนอ้อนวอนขอร้องขอกำลังอะไรขอแรงเหล่านี้ เด็กเหล่านี้ให้ไปช่วยขนกิ่งไม้เหล่านี้นั่นเอง และใบไม้แห้งในพระราชอุทยาน พวกเด็กผู้ได้รับบริโภคน้ำอ้อยของเขาแล้ว ก็ตอบแทนน้ำใจ ด้วยพากันไปช่วยขนกิ่งไม้และใบไม้แห้ง มากองไว้ที่ประตูพระราชอุทยาน ขณะนั้นช่างปั้นหม้อในวัง มาเห็นกองกองกิ่งไม้และใบไม้แห้งนั้น ก็ต้องการนำ ไปเผาหม้อดิน จึงซื้อจากชายหนุ่มในราคา สิบสอง กหาปณะ สิบหก กหาปณะ และยังได้แถมเครื่องดินเผาเช่นตุ่มเป็นต้นให้แก่เขาอีกด้วย บัดนี้ชายหนุ่มคนรับใช้ของเศรษฐี มีเงินจากการขายกิ่งไม้กองกิ่งไม้และใบไม้แห้ง สิบหก กหาปณะ รวมกับเงินที่สะสมไว้จากการขายดอกไม้อีกแปดกหาปณะ จึงมีเงินรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ กหาปณะ แต่เขาก็ไม่ได้หยุดแสวงหาทรัพย์ไว้เพียงแค่นั้น ยังพยายามที่จะแสวงหาทรัพย์เพิ่มขึ้นอีก เขาจึงเอาตุ่มน้ำใส่น้ำดื่มไปตั้งใกล้ประตูเมือง เลี้ยงน้ำดื่มแก่คนหาหญ้าห้าร้อยคน พวกคนหาหญ้าก็กล่าวขอบคุณเขา และยินดีช่วยเหลือเมื่อเขามีธุระต้องการความช่วยเหลือ ต่อจากนั้นชายหนุ่มคนใช้ได้ไปติดต่อผูกมิตรกับพวกพ่อค้าทางน้ำและพ่อค้าทางบก ต่อมาพวกพ่อค้าทางบกได้ส่งข่าวมาบอกว่า วันรุ่งขึ้นจะมีพ่อค้าม้านำม้าห้าร้อยตัว ชายหนุ่มคนรับใช้ของเศรษฐี จึงได้รีบไป ไปพบคนหาหญ้าห้าคนหาหญ้าห้าร้อยคน ขอหญ้า พวกคนละเขาเขาคนละกำ ได้หญ้ามาห้าร้อยกำ แล้วนำเอาไปขายแก่พวกเจ้าของม้า ปรากฏว่าได้รับเงินค่าซื้อหญ้าจากเจ้าของม้า เป็นเงินถึงหนึ่งพันกหาปณะ ต่อจากนั้นพวกเพื่อนพ่อค้าทางน้ำก็ส่งข่าวมาบอกอีกว่า ณนี้เรือบรรทุกสินค้าหลายลำได้เข้ามาจอดอยู่ที่ท่าแล้ว ชายหนุ่มได้ทราบข่าวดังนั้นก็รีบเช่ารถราคาแปดกหาปณะ แต่งตัวแสดงตนเป็นคน โออาภูมิฐานเป็นมหาเศรษฐี นั่งรถสง่างามแสดงว่าเป็นคนมีฐานะน่าเชื่อถือ ไปที่ท่าเรือแล้วติดต่อซื้อสินค้าในเรือทั้งหมด ด้วยเอาแหวนที่สวมอยู่ในนิ้วมือถอดออกมาวางมัดจำไว้ พวกพ่อค้าเรือก็ตกลงมอบ ให้เขาเป็นนายหน้าขายสินค้าในเรือทั้งหมด บรรดาพวกพ่อค้า เมืองทั้งหลายที่มี รายได้ไปซื้อสินค้าจากเรือสินค้าดังกล่าว ผ่านคนกลางคือชายหนุ่มคนใช้ของเศรษฐี ปรากฏว่าเขาได้รับเงินจากการเป็นนายหน้าขายสินค้าครั้งนั้น มีจำนวนมหาศาล ถึงสองแสนกหาปณะ รวมทั้งเงินที่สะสมไว้ครั้งก่อนอีกยี่สิบสี่กหาปณะ เมื่อชายหนุ่มมีเงินจำนวนมากด้วยการใช้ปัญญาหาเงินด้วยความสุจริตเช่นนั้น เขารู้สึกดีใจมาก และระลึกถึงคุณของท่านจุลกะเศรษฐี ผู้มีบุญคุณแก่ตน เพราะเขาเป็นคนมีพื้นเพนิสัยเป็นคนกตัญญู จึงตอบแทนคุณของเศรษฐี ด้วยการนำเงินหนึ่งแสนกหาปณะ ให้มอบให้แก่และเล่ารายละเอียดในการแสวงหาทรัพย์ของตน เริ่มจากหนูตาย เพียงราคากาชนิดหนึ่ง และพยายามประกอบธุรกิจหาเงินเพิ่ม จนมีเงินถึงสองแสนตำลึงกว่า และได้นำเงินที่ได้หามาได้มามอบบูชา คุณของท่านเศรษฐีเป็นจำนวนเงินแสนกหาปณะ ท่านจุลกะเศรษฐีรู้สึกตื้นตันใจ และซึ้งในความดีในชายหนุ่มคนใช้ของตนเองมาก ที่เห็นเขาเป็นคนมีสติปัญญา สามารถประกอบการงาน แสวงหาทรัพย์ได้ในเวลารวดเร็วถึงสองแสนกหาปณะ และยังมีคุณธรรมสูงมาก คือเป็นคนกตัญญูต่อผู้มีบุญคุณแก่ตน ท่านเศรษฐีรับเงินหนึ่งแสนกหาปณะจากมือมือชายของชายหนุ่ม ผู้เป็นคนรับใช้ของตนเอง ด้วยน้ำตาอันไหลซึม เพราะความตื้นตันใจในความดีของเขา ท่านได้โอบกอดเข้ามาด้วยความเมตตา คิดอยู่ในใจว่าชายหนุ่มผู้มีปัญญาและมีความกตัญญูเช่นนี้ ไม่ควรจะมีฐานะอยู่เพียงแค่เป็นคนรับใช้ ควรจะเลื่อนฐานะขึ้นเป็นเศรษฐี แล้วจึงเลื่อนฐานะของชายหนุ่มขึ้นเป็นเศรษฐี โดยได้มอบธิดาของตนให้เป็นภรรยาของเขา คนใช้หนุ่มของท่านเศรษฐี จึงได้เลื่อนฐานะขึ้นเป็นลูกเขยของเศรษฐี เมื่อเศรษฐีสิ้นชีวิต ก็ได้รับตำแหน่งเป็นเศรษเป็นเศรษฐีแทน และกลายเป็นมหาเศรษฐีผู้มีทรัพย์มาก ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ฟังนิทานเรื่องคนใช้ของกุลกะเศรษฐีที่เล่ามานี้จบแล้ว เราจะเห็นได้ว่าชายหนุ่มคนใช้ของเศรษฐี สามารถสร้างหลักฐานได้ ด้วยความเพียรพยายาม และใช้สติปัญญาแสวงหา ทรัพย์ด้วยความเฉลียวฉลาด แม้จะลงทุนต่ำ ด้วยการขายหมูตายได้เงินเพียงหนึ่งกหาปณะ แต่ก็สามารถนำไปเป็นทุนหาเงินได้ถึงสองแสนกหาปณะ ลักษณะของของคนตั้งตัวตั้งตั้งตัว ด้วยการลงทุนเพียงเล็กน้อยก่อนแล้วขยายทุนเพิ่มขึ้น จนมีฐานะมั่นคงเช่นนี้ ปรากฏว่าก็มีอยู่ในเมืองไทยของเราหลายท่านเราก็เห็นทราบข่าวมามีโดยเฉพาะมหาเศรษฐีในเมืองของไทยของประเทศไทยเรา และมหาเศรษฐีของโลก ก็สร้างฐานะด้วยการลงทุนมีการมีเงินจำนวนเล็กน้อยก่อน แล้วแสวงหาทุนเพิ่มขึ้นเหล่านี้เป็นต้นเราก็เห็นตัวอย่างมาในประเทศไทย ดังนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสสอนไว้ว่าผู้มีปัญญาพิจารณาไตร่ตรองเหตุผล ย่อมสามารถตั้งตนได้ ด้วยการใช้ทรัพย์ต้นทุนแม้เพียงเล็กน้อย ดุจก่อไฟใช้เชื้อเพียงเล็กน้อย และขยายเป็นไฟกองใหญ่ฉะนั้น มีอรรถาธิบายได้แสดงมา ก็พอสมควรแก่เวลา เทศนาวสาเน ในอวสานแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ และขออำนาจบุญกุศลในทานทั้งหลาย ได้ร่วมกันบำเพ็ญในโอกาสนี้ จงเป็นพลานุภาพคุ้มครองป้องกันให้ท่านทั้งหลาย ปราศจากโรคาพาธภัยอันตราย ขอให้มีความสุขกายสุขใจ บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินทั้งหลาย ที่ขวนขวายแสวงหาโดยชอบธรรม และขอให้บริบูรณ์ด้วยทรัพย์ภายในก็คือ ความสุขในพระพุทธธรรมพระพุทธศาสนา จนกระทั่งถึงความสุขชั้นสูงก็คือมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
อันธมยังเทวตาดีนังปฏิทานังกโรมะเก